ไอ้ท่านเนี่ยคอมเมนต์มาบอกว่าปลาทองมินเนี่ยซื้อจากที่ไหน แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยใช้อะไรบ้างคลิปเนี้ยเดี๋ยวมินก็จะมาทำรวบรวมนะคะสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ เหมาะสำหรับมือใหม่ แค่ดึงสะดือบอกมาปุ๊บน้ำก็ไหลลงไปข้างล่างเลยนะคะเกิดไฟฟ้าเกิดขัดข้องแบตเตอรี่ก็ยังทำงานอยู่นะปลาเนี่ยได้รับออกซิเจนจากเครื่องตัวนี้อยู่ และต่อมาที่สำคัญเลยเนี่ยอันนี้หลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบสำหรับมือใหม่อะเนาะนี่ดอกเกลือนะคะนี่หัวปลามินน่ารักไหม ยบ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 น่ารักจังเลย
Sampeng, Bobby, Blue, Kaukui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel วันนี้นะทุกคนมินก็จะมาอัปเดตปลาทองนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าอัปเดตปลาทองอย่างเดียวนะไอ้ท่านเนี่ยคอมเมนต์มาบอกว่าปลาทองมินเนี่ยซื้อจากที่ไหน แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยใช้อะไรบ้าง ซึ่งแต่ละคลิปที่ผ่านมามินก็มินซื้อที่ไหนขนาดเท่าไหร่แล้วก็มีอะไรบ้างนะ แต่ก็นะไม่เป็นไรค่ะคลิปนี้เดี๋ยวมินก็จะมาทำรวบรวมนะคะสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ เหมาะสำหรับมือใหม่อ่าสำหรับใครที่กำลังจะเลี้ยงปลาทองนะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเลี้ยงปลาเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวมินจะมาบอกทุกคนในวันนี้ให้จบเลยนะคะ เรามาเริ่มที่บ่อน้ำกันก่อน มินมีอยู่ สอง บ่อ ก็คือบ่อของโตซากิแล้วก็บ่อของรันชูสองบ่อเนี้ยนะ เป็นไฟเบอร์นะทุกคน จริงๆเนี่ยมีหลายสีมากเลยนะ แต่มินเลือกที่จะเป็นสีฟ้านะคะ เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยมินว่าสวยที่สุดแล้วแหละ ซึ่งลักษณะของบ่อน้ำความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบเซนติเมตรนะ ยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรแล้วก็มีขนาดลึกนะคะอยู่ที่ สามสิบห้าเซนติเมตรนะ จุดเด่นของเขาเลยคือนี่เขามีสะดือบ่อด้วยทุกคน สะดือบ่อเนี่ยนะคะ ก็จะป้องกันน้ำที่ล้นนะ ถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาเยอะๆๆเนี่ยน้ำก็จะไหลลงไปนะปลาเราเนี่ยไม่สไลด์ออกมาจากบ่อเราได้นะทุกคน ที่สำคัญเนี่ยคือเหมาะกับการที่ทำความสะอาดด้วย นี่ทำความสะอาดได้ง่ายมากนะ แค่ดึงสะดือบ่อมาปุ๊บน้ำก็ไหลลงไปข้างล่างเลยนะคะ ก่อนอื่นที่จะล้างบ่อก็ต้องเอาน้องปลาใส่ไว้ในกะละมังก่อนนะปลาจะได้ไม่สไลด์ลงไปอยู่ข้างใต้บ่อนะคะ และอุปกรณ์ต่อมานะคะ นั่นก็คือ ทั้งกองนั่นเองนะคะทุกคนมินก็มีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือแต่ละบ่อเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เหมือนกันหมดเลยนะ ถามว่าทำไมต้องมีถังกอง เพราะว่าปลาเนี่ยเขาจะถ่ายอยู่ตลอดเวลาเลยทำให้แบบขี้ปลาเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ และตัวถังกองเนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้น้ำของเราเนี่ยใสสะอาด แล้วก็ตัวอึหรือว่าสิ่งสกปรกก็จะเข้าไปอยู่ในถังกองน้ำนะคะ ซึ่งข้างในของถังกองนะก็จะมีพวกถ่านคาร์บอนดินภูเขาไฟถ่านหินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่สำคัญคือมีใยแก้วด้วยใยแก้วเนี่ยสำคัญมากดูดซับพวกสิ่งสกปรกต่างๆ พวกอึของน้องปลาอยู่ในใยแก้วหมดเลยนะ อาทิตย์หนึ่งมินทำความสะอาดอยู่ล้างเล็กหนึ่งแล้วก็ล้างใหญ่อีกหนึ่งนะคะ ทุกคนอาจจะอยากเห็นนะคะว่าใยแก้วเป็นยังไงเดี๋ยวมินจะมาให้ดูนะจริงๆทุกคนไปที่ร้านขายพวกอุปกรณ์ปลาเนี่ยเขาก็จะมีแบบทุกอย่างเกือบครบเลยนะ เครื่องกรองอ่ะเขาไม่มีใยแก้วให้นะต้องไปซื้อตั้งหากนะคะ เดี๋ยวมินจะให้ดูว่าใยแก้วเก็บกากอึของน้องปลาได้มากน้อยแค่ไหนกันนะอ่ามาดูกันเลย นี่ไงทุกคนหูเห็นไหมนี่ขนาดเปลี่ยนทุกอาทิตย์นะ อันนี้คือยังไม่ถึงอาทิตย์นะทุกคน เราไปร้านขายพวกอุปกรณ์ทั่วไปเขาก็จะจัดเซตมาให้เราเรียบร้อย ยกเว้นใยแก้วนะ มีใยกรองน้ำนะคะ หินภูเขาไฟนะคะ ข้างล่างของหินภูเขาไฟก็จะเป็นถ่านคาร์บอนนะคะ ส่วนของกรองน้ำของเราให้น้ำเราใสสะอาด น้ำเราก็จะออกมาตรงนี้นะคะทำให้ไปกระทบกับน้ำด้านล่างนะคะ ตีเป็นฟองทำให้เกิดออกซิเจนขึ้นมานะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้ำล้นนะคะลืมมินลืมบอกไปนะคะ ว่าถังเนี่ยก็ต้องเสียบปลั๊กไว้ด้วยนะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของไฟดับปลาไม่มีออกซิเจนนะทำให้ปลาเสียชีวิตได้นะ ซึ่งมินก็มีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งค่ะนี่เลยมาดูกัน นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือตัวทำออกซิเจนนะ ใช้มานานแล้วนะเนี่ยตั้งแต่เอาน้องปลามาใหม่ๆนะคะ พอเราจุ่มเข้าไปน้ำก็จะเกิดฟองเล็กๆๆๆๆๆแบบนี้ ก็จะทำให้เกิดออกซิเจนได้อันนี้มีเสียบปลั๊กเอาไว้นะ แต่ว่าในเครื่องของเขามีแบตเตอรี่นะ ซึ่งสมมติว่าไฟดับปุ๊บแบตเตอรี่ทำงานอัตโนมัติก็จะเกิดออกซิเจนขึ้นมาทำให้เราไม่ต้องแบบกังวลเลยนะ นี่ก็คือเครื่องออกซิเจนของเรานะคะ ตอนนี้ไฟสีเขียวนี่คือการทำงานของเขานะ ตัวนี้ก็จะมีแบตสำรองไฟนะ ถ้าเราจะใช้งานนะคะ เราก็หมุนตรงนี้ค่ะเห็นไหมจากสีเขียวก็จะเริ่มมาเป็นออกสีเหลืองๆหน่อยนะคะ สมมติว่าไฟฟ้าเกิดขัดข้องแบตเตอรี่ก็ยังทำงานอยู่นะปลาเนี่ยได้รับออกซิเจนจากเครื่องตัวนี้อยู่ เดี๋ยวมินนะคะ จะลอง test ให้ทุกคนดูนะคะอ่าสมมติว่ามินเปิดเครื่องไว้นะ นี่นะเป็นสีส้มนะอ่าแล้วเดี๋ยวมินไปดึงปลั๊กออกนะคะ อ่าทุกคนเห็นไหม ได้ยินเสียงไหม ไอตัวแดงๆนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ คือยังทำงานอยู่นะคะ เครื่องยังสั่นทำงานอยู่นะ อันนี้คือระบบเขาก็ยังทำงานเพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ในตัวนะ ในกรณีที่ไฟดับนะคะ แล้วก็ขาดออกซิเจนเนี่ย ตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่ช่วยชีวิตของปลาได้เลยแหละ ซึ่งมินจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าในถังกรองน้ำเนี่ยเขาก็จะมีตัวเครื่องของเขา ซึ่งเครื่องของเขาเนี่ยเราไม่ทราบเลยว่าจะเสียเมื่อไหร่นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียง่ายเหมือนกันนะทุกคน เพราะถ้าเกิดว่าเครื่องเสียมาเนี่ยน้ำก็จะไม่ได้ดูดแล้วก็ปล่อยออกแบบนี้นะ จริงๆมีไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ปลามีแค่น้ำอาหารนะคะ แล้วก็ออกซิเจนเท่านั้นค่ะ ต่อมานะทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นว่า เอ๊ะมินเอาตะกร้าอะไรมาลองก็มีอิฐมีหิน <laughs> ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆที่ใน Facebook แล้วก็ทาง YouTube เนี่ยได้แชร์กับมินนะว่าแบบไม่ควรที่จะให้ลงโดยตรงนะ เพราะว่าจะทำให้น้องปลาเนี่ยหางไม่สวย มินก็เลยต้องหาที่มาลองให้นะ มีการกระแทกน้ำได้เบาที่สุดค่ะ น้องปลาของเราก็เลยหางสวยกันทุกตัวเลย และต่อมานะก็คือกระมังนั่นเองนะคะ มีไว้ทำไม เพราะว่า เวนเวน <laughs> เป็นภาษาอังกฤษเลยเวนเมื่อเวลาเราเปลี่ยนน้ำนะ เราก็จะใช้กระมังอันนี้นี่แหละในการที่จะเอาน้องปลาเนี่ยมาอยู่ชั่วคราวก่อนพร้อมกับออกซิเจนที่อยู่ในนี้ด้วยนะ และนี่ก็คือกระชอนนะคะ ซึ่งกระชอนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะ นี่มินก็ถือว่าใหญ่แล้วแต่จริงๆมีใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ตักน้องปลานะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในกระมังน้ำนะคะ ที่อยู่ในกระมังเนี่ยไม่ใช่น้ำใหม่นะ เป็นน้ำเก่าของน้องปลานะ ตักน้ำปลาของบ่อนี้นะคะ นะคะ มันก็ขออนุญาตวางตรงนี้แล้วกันนะ ทุกคนจะได้เห็นด้วยนะคะ เดี๋ยวมินจะเอาปลานะคะ ใส่ลงไปในอ่างก่อนนะ อามินเอาสายออกนะคะ ใส่ให้ปลาก่อนนะ และต่อมาที่สำคัญเลยเนี่ยอันนี้หลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบสำหรับมือใหม่อะเนาะนี่ดอกเกลือนะคะที่ใส่ดอกเกลือไว้นะเพราะว่าเพื่อจะเป็นการรักษาปลาสมมติว่าปลาเนี่ยเกิดบาดแผลไม่สบายหรือว่ามีเชื้อโรคในน้ำเนี่ยเกลือเนี่ยนะช่วยกำจัดนะคะทำให้สะอาดไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือการรักษาแผลของปลาเนี่ยก็ช่วยได้นะดอกเกลืออย่างมินใช้บ่อที่มินได้แจ้งไว้ขนาดนี้นะมินจะใช้หนึ่งกำมือนะคะในการใส่แต่ละบ่อนะละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาน้องปลาใส่กลับไปได้เลยค่ะ ที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะก็จะเป็นถังน้ำที่เก็บน้ำประปาเอาไว้นะทำไมต้องเก็บกักน้ำเอาไว้นะคะเพราะว่าในน้ำเนี่ยน้ำประปาเนี่ยมีคลอรีนค่ะทุกคนแล้วปลาเนี่ยนะคะกับคลอรีนไม่ถูกกันจริงๆเก็บกักน้ำเอาไว้ประมาณอย่างน้อยนะสามวันเพื่อทำให้คลอรีนเนี่ยหายไปแล้วเราถึงจะนำน้ำสะอาดๆเนี่ยมาใช้ได้นะคะ สำหรับคนที่แบบยังไม่มั่นใจในเรื่องของน้ำนะแต่ว่าจริงๆมันก็เกินความจำเป็นละแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะคะก็คือตัวนี้เลยกำจัดคลอรีนซึ่งมินเองก็ไม่กล้าจะใช้โดยตรงเท่าไหร่ก็เอามาเก็บกักน้ำไว้ก่อนทุกครั้งที่มินเก็บกักน้ำเนี่ยมินก็จะใช้ตัวเนี้ยต่อกับสายท่อประปานะคะแล้วก็เปิดน้ำอยู่ในถังเก็บกักน้ำนะสามวันนะคะจริงๆอย่างน้อยสามวันก็ได้ผลแล้วนะทุกคนและต่อมานะคะนี่ก็คือมินไม่รู้เรียกว่าอะไรเรียกว่าสแลนแล้วกันนะเนี่ยมินจะวางให้ทุกคนได้ดูนะ เพื่อที่ไม่ให้แบบพวกสัตว์อื่นนะคะหรือใบบงใบไม้เนี่ยตกลงมาโดนน้องปลาของเรานะนอกจากจะมีตัวสแลนแล้วนะมินก็ยังมีหลังคาอีกนะคะ และก็มีหลังคาพลาสติกค่ะเวลาที่ฝนตกเนี่ยน้ำฝนจะได้ไม่ลงบ่อของเรานะคะของมินกั้นทั้งหมดเอาไว้นะคะประมาณสามแผ่นนะก็จะเต็มบ่อพอดีนะคะน้ำก็จะไหลลงไปที่อื่นนะมินขอทวนใหม่นะหนึ่งบ่อน้ำนะเลือกบ่อน้ำที่มีสะดือเนี่ยจะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะสองถังกรองน้ำนะคะสามเครื่องทำออกซิเจนสี่ก็คืออย่าลืมที่จะต้องมีถังในการเก็บกักน้ำเพื่อที่จะไล่คลอรีนออกนะคะต่อมานั่นก็คือดอกเกลือนะคะต่อมากระมังของเราเออมินบอกอยู่อย่างหนึ่งเวลาที่เราเปลี่ยนน้ำน้ำในอุณหภูมิของปลาแล้วก็น้ำใหม่เนี่ยมันมีอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกันก่อนที่จะเอาน้องปลาลงบ่อนะคะต่อมากระชอนของเรานะคะก็เอาไซส์ที่พอดีกับน้องปลาเรานะจะได้ตักกันง่ายๆนะคะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปค่ะต่อมานะคะสุดท้ายก็คือเครื่องกรองคลอรีนของเรานั่นเองนะทุกคนเอออันนี้จะมีไม่มีก็ได้นะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะคะไม่ไม่สุดท้ายสิอันนี้สิสุดท้ายไม่ได้ซื้อนะทุกคนสแลนเนี่ยทำขึ้นมาเองนะคะหลังคาพลาสติกเนี่ยสามารถซื้อหาได้ที่ร้านก่อสร้างทั่วไปเนี่ยเขามีนะคะก็จะมีแบบทึบแบบใสอะไรเงี้ยแต่มินว่าแบบใสน่าจะดีกว่าปลาควรที่จะโดนแดดนะทุกคนและนี่ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากทราบอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะอ๋อเกือบลืมเนี่ยหลายท่านถามมินนะว่ามินไปซื้อที่ไหนนะคือจริงๆมินซื้อตามร้านทั่วไปนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมินชอบไปเดินที่สนามหลวงสองนะทุกคนก็จะมีแทบครบทุกอย่างแล้วแหละที่แนะนำน่าจะเป็นจตุจักรเนี่ยมีของที่เยอะมากนะแต่เกิดว่าใครอยู่แถวฝั่งธนก็ลองไปสนามหลวงสองกันนะคะซึ่งจริงๆมินจะบอกว่าหลายๆท่านไม่ได้เห็นปลารันชูกับโตซากินมินมานานมากเดี๋ยววันนี้มินจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นกันว่าน้องเขาโตไปถึงไหนกันแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูปลารันชูกันก่อนดีกว่านะคะห่างหายไปหลายๆตัวในบ่อของเราเนี่ยก็เป็นอาการล้มหายตายจากกันไปนะ บางตัวก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ บางตัวก็ร่างกายเขาไม่สมบูรณ์นะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่สิบตัวนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะ up size ปลาเนี่ยบ่อหนึ่งอาจจะตัวสองตัวเงี้ยปลาอาจจะตัวใหญ่นะ หรือว่าดีหน่อยไปเลี้ยงในบ่อดินก็ได้นะ <laughs> ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะอ่ะมาเดี๋ยวมินจะให้ดูหัวปลากันนะคะ มา นี่หัวปลามินน่ารักไหม ยบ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 น่ารักจังเลย โตสกินมินก็ยังอยู่ครบทุกตัวเลยนะเขาโตช้าเหมือนกันนะทุกคน จริง ๆเขาไม่ใช่สีดำนะทุกคนเขายังไม่ลอกสีเลยนะอืมจริง ๆเขาต้องลอกสีเป็นสีแบบออกสีทองทองเพื่อนๆหลายตัวก็ลอกกันไปแล้ว ก็จะมีอีกสามตัวที่ไม่ลอกนะ คือโตสกินเนี่ยเขาจะเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้าง มีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างช้ากว่าสายพันธุ์อื่นนะ ก็จะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างช้ากว่านิดนึง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยได้เร็วที่สุดนั่นก็คือเรื่องของสีนะคะ สีบางตัวนี่ลอกออกมาสองรอบแล้วนะทุกคน บางตัวที่แบบออกเป็นส้มๆเลยลอกไปสองรอบแล้วนะ บางตัวก็ยังไม่ลอกเลยนะ ที่ดำๆนี่คือยังไม่ลอกนะทุกคน เดี๋ยวมินจะจับเอ่อตัวสกินให้ทุกคนได้ดูนะ ที่มินต้องใช้กระชอนเนี่ยนะคะ เพราะว่าน้องเขาว่ายเร็วมากเลย น้องเขาแบบน่ารักมากเลยนะอุ้ยมองไม่ค่อยเห็นนะมินอุ้มไหมนี่ค่ะ นี่คือโตซากินค่ะทุกคน นี่น่ารักมากเลย สวัสดีครับทุกคน และนี่ก็จบแล้วนะคะในการอัปเดตปลาทองโตสกินแล้วก็รันชูนะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ฉบับมือใหม่นะคะ ดูคลิปนี้ก็น่าจะจบเลยหรือว่าถ้าเกิดว่ายังมีท่านใดอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ข้างใต้ล่างนี้มาถามมินได้เลยนะคะมินจะรีบตอบทันทีเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมินก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านด้วยนะยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มินด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้มินขอไปก่อนค่ะบ๊ายบาย